อ้าวคุณมิ้น สวัสดีน้องมิ้นด้วยนะคะ พี่มิ้นนี่เป็น เป็นคนดังใน TikTok พอดีว่าแบบ ไม่คิดว่าจะเข้ามาดูเลย ไม่คิดว่าจะเข้ามาดูกวางเลยอ่ะ คือตื่นเต้นมากๆ กินอะไรกับใคร ก็รอพี่มิ้นมาเลี้ยงอะค่ะ พี่มิ้นว่างวันไหน เจอกันหน่อยไหม
ต้องเปิดผมเบาอยู่ด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ่ะแต่เดี๋ยวที่นี่ยิ้มได้แล้วมือ
ทำไมเอฟเฟกต์มันคือหลอกมากเลย
เออ เออ
หน้าคือแบบอะไรอะ ไหนนั่งกินข้าวกับใคร โอ้พอดีว่ามาคนเดียวค่ะพี่มิ้น แบบ
ไม่อยาก
เป็นคนโสดไง มาคนเดียว
กิน
อนุญาตให้จีบได้นะคะพี่ เห็นแบบนี้คิดถึงโมเมนต์พี่มิ้นแอบไปหาเลย เอามีแอบมาหาด้วยเหรอ ควันมันเข้าตา จีบดาว TikTok โชว์เลยน้องกวาง ก็ก็อยากจะจีบอยู่นะคะ ก็อยากจะจีบอยู่ ได้ไหมอ่ะ อุ้ยควัน
เออตัวกินนี่ ฮะ
แก้วใคร
ตัวในกินเนี่ยไหน
เออพอดีมันเป็นมันเป็นน้ำรีวิว ก็คือสามารถเติมได้หลายแก้ว เออกวางกินคนเดียวไงพี่มิ้น
ฮะ
รอพี่มิ้นอยู่ ถ้าพี่มิ้นจะมาพี่มิ้นก็มานะ มาถูกเปล่า คนเดียวค่ะ คนเดียวแต่มีสามแก้ว กินคนเดียวสามแก้ว อันนี้อะไรนี่ เลิกลักทำไม มาคนเดียวจะกินสามแก้วทุกคน จริง แต่งครับ จีบเลยใช่ไหมเผื่อติดใช่ไหม ก็ไม่กล้าจีบหรอกพี่มิ้นเขาสาวเยอะ พี่มิ้นเขาสาวเยอะอะทุกคนพี่ปันพี่กวางจะเอาอะไรไปสู้เขา เชื่อบันออกลูกเป็นลูกสมศรี
จะตัน
เอฟเฟกต์มันเตลิดปากมากเลยอะ วันนี้เห็นยิ้มแล้ว จีบพี่มิ้นได้ป่ะคะไม่ได้พี่กวางจีบอยู่ พี่กวางจีบอยู่ จีบเลย พี่มิ้นหล่อจีบเลย ก็อยากเจอตัวจริงเหมือนกันว่าหล่อจริงเปล่า พลังมดรายงานตัว เวป้าแล้ว ลุงขี่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าของป้า อย่าง กินด้วยได้ไหมได้ค่ะพี่ต้องมาเลี้ยงนะถ้าพี่กินน่ะ พี่มิ้นแฟนพี่ปันบอกแมนแมนบอก อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนนะยังไม่เคยได้กัน สวัสดีค่ะเปิดเอฟแก้วเมื่อไหร่ โอ้ยเมื่อวานฝนตก สวัสดีทุกคนนะคะ รีบไปเลย พี่อยู่ไหนพี่กลับใต้หรือยัง ประวันหล่อโพดบอกเลย จะแต่งวันไหน จีบกันอยู่ เกือบได้กันนะ ไม่เคยได้ว่าซะ เอฟน้องเปิดเอฟน้องมิ้นคนหล่อ เอากลับแล้วเหรอค่ะ น่ารักเนาะเป็นธรรมดาแหละ ยังไม่เคยได้กันค่ะ จะโกงค่าดองเหรอ จะโกงค่าดองแม่บอกไม่ได้จักบาท จีบติดยังยังไม่ติดเลยพี่มิ้นอยู่ไหมคะเนี่ย โอ้ยควันก็เยอะ
ก็ ก็หาเพื่อนก่อน
Did you long time ไปใส่ล่ะ โอ้ เราสามารถเคลื่อนเตาได้ไหมล่ะ นอกจากเคลื่อนเตาก็เคลื่อนตัวเราจะง่ายกว่า
เนี่ยข้อเรียน
ได้เห็นรอยยิ้มแล้ววันนี้ ยังกินไม่หมดเลยอ่ะ เหลือตั้งเยอะอ่ะ เหลือไข่หนึ่งฟอง หอบผ้าหนีตาม หอบหนีตามไม่ได้หรอกค่ะ ผ้าเยอะมากเลย พี่กิฟ พี่กิฟอยู่ไหน
เออ
พี่กิฟทำงานอยู่ที่เดิมหรือเปล่า อุ้ย
กว่าจะเข้าได้
เอาไปชุดเดียวอ่ะ คิดถึงอยากไปหา ยังอยู่ที่เดิมไหม
ใคร
พี่กิฟพี่ที่แบงค์ เผื่อวันไหนหนีเข้ากรุงเทพกัน
อืม ไปดิ
ไปนะ พี่กิฟพี่กิฟ เจเบียร์เขามีลูกแล้วนะ พี่เมื่อไหร่จะแต่ง ที่เดิมที่เดิม โอเค
โอ้
ก่อนลูก
พี่เมื่อไหร่จะแต่งหลายสิบปีแล้วนะ เข้าใจไม่หนีเดี๋ยวเหตุขึ้นนะ
หน้าร้านเยอะมาก
ฮะ คนหล่อ อ๋อเพื่อนพี่ค่ะ เพื่อนค่ะ เพื่อนพี่
เพิ่งมา
เพิ่งมาเมื่อกี้ มาถึงก็กินเอากินเอาเลย
หิวมาก
ยังยัง รอการ์ด รอบัตรเชิญ รอการ์ดเชิญอยู่ ขออนุญาตไม่เอาซองใส เข้าใจเปล่า เพราะว่า
ไม่ใส่ซองใส่แล้วทำไง
<laughs> อ้าว ถ้าเขาให้ซองใสอะเธอกล้าใส่ยี่สิบบาทปะล่ะ
ลองใส่ซองใส่ให้แฟนคลับดิให้แฟนคลับดู
เราจะเราจะไปรับช่อดอกไม้
อ่า
แต่ว่าเราเราแบบส่งซิกกับพี่เขาไว้แล้วว่าเราต้องได้ เพราะว่าเราจะเอาค่าดองจากเธอ
บอกพี่เขาว่าของปันเอาโอนให้อย่างเดียวค่ะนี่
เออ ใช่
เลขศูนย์หกหลัก
เลขศูนย์หกหลัก เอาแต่ศูนย์เหรอ
จุดทศนิยมเนี่ย
พี่มันเมื่อไหร่จะแต่ง
อย่า
เอ่อ
ยังเก่า
เอ่อเรามีลูกก่อน
น้ำ
เรามีลูกก่อน ขอดูหน้าเพื่อนหน่อย พี่มากับเพื่อนเพื่อนโสดเปล่าโสดค่ะแต่พี่จีบอยู่ น่ารักมากอ๋อพี่ปันไม่เอาซองเนาะไม่เอาซองค่ะโอนโอนเข้าบัญชีได้เลยแจ้งสลิปด้วยนะคะจะได้กาหัวถูก <laughs> ค่าดองแพงไหม
ไม่แพง
เท่าไหร่
สองสามพัน
เติมน้ำมันรอบเดียวก็หมด
เติมน้ำมันรอบเดียวยังไม่ได้เลย
วันนี้คือหล่อมากใช่เสื้อพี่
อิ่มยัง
กำลัง
เป็ดอะเป็ดอะ
ตัวเนี่ย ตอกลงหน่อย จีบเพื่อนไม่ได้สบายดีพี่กวางพี่มิ้นสบายดีจ้า ทำไมสูงแท้ ดูท่าทาง ใช้อะไรดอง ใช้อะไรดองพี่จ๋าถาม น้ำปลา เค็ม จีบเพื่อนให้ดูหน่อย เธอครับ <laughs> เขิน จิกกระเดียว ขนลุก
สักกระเดียบ
เธอ
ทำไหม
ทำไมถึงมาหาเราหรอ
นะ
ทำไมเธอถึงมาหาเราหรอวันแรก
วันไหน
เนี่ยวันแรก <laughs> วันนี้
ไม่มีอะไรทำ มันเสาร์อาทิตย์อยู่ห้องว่างๆมันเงียบมันเหงาไงก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรก็เลยขับรถมา
อ๋อ แล้วครั้งแรกที่เจอเรารู้สึกยังไง
ก็เห็นแมวก่อนอะ ไปถึงก็ขอดูแมวก่อน แมวน่ารักดี
แมวเหรอ
เออแมวน่ารัก
แล้วเราล่ะ
สุหุยสุหุยนะ สุหุยสุหุยก้มแต่โทรศัพท์ทำอะไรก็ไม่รู้สุหุยสุหุยอะ
ไม่ติด <laughs> บอกเลย จีบแบบเนี้ยจีบไม่ติด ไม่ติด เอาตาเหรอตา เขามีใจเขาเลยมาไง เขาไม่มีใจเขาก็ไม่มาหรอก ใช่ไหมเธอ เธอพูดสิ <laughs> ทำไมล่ะเธอส่ายหัวทำไม
กินไข่มาม่าไหม
อยากกินอย่างอื่นได้ไหม
ได้
อยากกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่
รีบกินให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน อืม อย่างอื่นนะเช่นบิงซู
ไม่ติด <laughs> ขอขอ how to จีบเพื่อนก่อน อุ้ยขอบคุณนะเธอตักผักให้เรา <laughs> ผักมันต้องหวานมากๆแน่ๆเลย
เราตักให้เรารัก
โอ้ยร้อนจังเลย เธอพอแล้วไหมเรารู้ว่าเธอรักเราอะ พูดกับเพื่อนคือทำตาส้มตาหวานเถอะเนาะ <laughs> เฮ็ดตาส้มตาหวานลบแล้วให้อ้ายตาใจ เธอน่ารักนะเนี่ย
ต้องรีบมาหาไม่งั้นประสาทเธอจะแดง
เออเราจะเป็นประสาท
ประสาทเธอจะกินหัวเธอ พอแล้วมั้งไข่
ยังไม่สุกเลย
อย่างเงี้ยอร่อย
เราชอบจังเลย ชอบที่เธอเป็นคนเสียสละเวลากินอิ่มแล้ว <laughs> ชอบที่เธอเอาใจเราเวลาเธอรู้สึกกินแล้วจะอ้วกออกมา โอ้ยเรารู้สึกดีมากๆเลยเธอลวกหมูที่เหลือให้เรา โอ้ ประทับใจ เขินอะ
น่ารักไหมล่ะ
บ้า ไม่เคย
กินให้หมดนะ
ไม่เคยมีใครทำให้เราแบบนี้เลยนะ
มัน
หาให้เจอนะคนแบบเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องอิจฉาค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่นั่นอีกอะทำไมไม่เอาลงอ่ะ
แต่ชอบจังเลยชอบที่เธอ take care ชอบที่เธอแบบว่าเก็บทุกรายละเอียดที่เหลือ
นี่เราจะกินอันนี้จริงเสียงดังดังเนาะ
เออ ร้านมันใหญ่ ยิ่งทำยิ่งประชด เขาเป็นคนน่ารักนะทุกคน เขาชอบที่สุดตอนไหนรู้ปะ ชอบเวลาเก็บเงินเขาไม่ค่อยว่าง เขาจะไปนู่นไปนี่แล้วแบตโทรศัพท์เขาก็จะหมดตลอดเลย เนี่ยเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย หาที่ไหนไม่ได้แล้วบ้าจริง้
ได
คิมิหนูโตะต้องดังแล้วนะ
วันนี้เธอเอาเครื่องเธอไลฟ์ใช่ไหมเธอรู้ทันนะสิแต่ไม่เป็นไรกระเป๋าตังค์เธออยู่ที่เราเดี๋ยวเราเงินสดจ่าย
เขาเป็นคนรอบคอบนะทุกคนว่าไหม เขาเป็นคนสวยแต่เขาแปลก ใช่ จะลาเข้าห้องน้ำตลอดเลย เธอจะแพ้ควันในที่สาธารณะไม่ได้
ก็มันตีควัน เราก็ไม่ได้มาแคะใส่หม้อหรอก
อุ๊ย มันกระเด็นลงไปปะเนี่ย ขอบคุณนะ เราอยากจะขย้อนออกมาแต่เราก็เกรงใจ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลืนลงไปนะ เออ
เราหมดแล้ว จริงๆอ่ะควรจะกินเป็ด หรือว่าสั่งเป็ด
ชิ้นสุดท้ายเขาก็ให้ฉัน แกลองคิดดู เขาต้องรักฉันมาก น้ำตาจะไหลเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรากินแป๊บนึง ดูว่ามันยังขึ้นร้อนอยู่
ไม่ร้อนแล้ว
ของไทยหรอก
ไม่ใช่ส่งน้องน่ารัก ไม่ได้สอนอยู่หรอก
กินอะไรอีกไหม
ไม่กินอะไรหรอก
ของหวาน
ไม่ได้ มันไม่เต็มทั้งสองคน
อะไรอ่ะ นั่งห่างกันขนาดนี้จะเป็นแน่ อืมเอาพอดี
เป็นจิ๋ว โอ้ยดวงหน้าเป็นจิ๋วอะแพ้น้ำอะ
เดี๋ยวว่าแพ้น้ำเดี๋ยวเขาก็ซื้อเครื่องกรองน้ำให้มาติดตั้งอยู่
ไม่เอาไม่เอา
ทำตัว ทำตัวให้เป็น
เรารักเธอไง
ชอบจังเลยอ่ะ ชอบที่เธอพยายามเอาแต่สิ่งดีๆมาให้เรา ชอบที่เธอตอกไข่ใบสุดท้ายให้เราเพราะเธอกินไปแล้วสามฟอง
อืม นี่ เป็ดก็เหลือ กินให้หมด
ขอบคุณนะที่ดูแลเราเป็นอย่างดี
เราปิดแล้วนะทำไมมันเนี่ย
ไม่ใช่ มันพังอ่ะนี่ไงได้แล้ว เรากินจนเราจะหลับอ่ะ
นางสั่งเองหมดเลยพี่อามมินไม่ได้สั่งเลยมินเพิ่งมา ทำตัวดีๆนะเดี๋ยวอยู่ดีๆเดี๋ยวก็มีคนรักเดี๋ยวก็มีคนเกลียด
ใคร
ไม่รู้สิ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เธอ
<laughs> เดี๋ยวก็มีคนรักเดี๋ยวก็มีคนเกลียด อยู่ดีๆก็มาว่าให้
เราเสียใจนะแต่ว่า
อยู่
เพราะว่าเราบังคับให้ใครรักเราแล้วก็เกลียดเราไม่ได้
เราว่าถ้า คนที่เขารู้นิสัยของเราสองคนจริงๆอ่ะเรารู้ว่าทุกคนน่ะจะจะจะรู้ว่าเราอ่ะต้องการอะไร อันนี้พี่มิ้นต้องขับรถมานะเพราะว่านางจะเป็นโรคประสาทโรคซึมเศร้าละ นางจะนางนางนางเริ่มจะเป็นโรคซึมเศร้าเลยต้องรีบมายับยั้งความคิดนางก่อน ไม่งั้นนางระเบิดแตกแน่
เราพูดเลยได้ไหมอ่ะ
พูดเลยได้ตัวอยากจะบอกว่าอยากจะเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วพี่ว่า ทำไมเราจำเป็นจะต้องแคร์แฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า
เราพูดเรื่องสืบเนื่องเลยได้ไหมอ่ะ
อ่าสมมติเราจะอยากจะพูดอะไรก็พูดมา
เราขอพูดในมุมมองของเรานะเราไม่รู้ว่ามุมมองของเขามองมายังไงแต่เรื่องสืบเนื่องมีอยู่ว่าเรื่อง
เออ
iPhone เครื่องนั้น
อืม
เออที่เกิดขึ้นในวันที่
ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมได้ยินกดหนึ่งเหมือนเสียงเธอมันจะ
วัน เสียงเราไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินไหมได้ยินกดหนึ่ง
ได้ยินไหม
ไม่รู้ไม่เห็นมีใครกดหนึ่งอะไรเลย แสดงว่าไม่มีใครได้ยินอ่ะ ได้ยินเธอพูดไหมไม่มีใครบอกว่าได้ยินเธอพูดสักคนเลย โอเคพี่จ๋าได้ยินคนเดียวก็พอละ
โอเค
โอเค
เรื่องมีอยู่ว่า วันเกิดพี่มิ้นวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา พี่ปันได้รับ iPhone หนึ่งเครื่องเป็น iPhone สิบสาม Pro Max ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่วันเกิดพี่ปันหรอกทุกคนก็เห็นว่าณเวลานั้นนะพี่ปันชอบออกนอกกล้องออกแบบออกออกจากกล้องอ่ะเพราะว่าเราอ่ะ กล้ากล้ากลัวๆที่จะเปิดของ เสร็จแล้วมันมีประเด็นตรงที่ว่า ทุกคนเข้าใจความรู้สึกพี่ปันไหม ทำอะไรนี่
เสียงเบาเขาไม่ได้ยินเสียงเธอ
ไม่ได้ยินเหรอ
เออ เอาแค่นี้แหละได้ยินตามที่ได้ยินนั่นแหละเออเอาเอาเท่าที่ได้ยินนั่นแหละ
โอเคเอาที่เอา เอาเท่าที่ได้ยินนะ
เออเสียงดังไปมันมันดัง
เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณแม่อนุชเป็นคนส่ง iPhone สิบสามมาให้ปัน ซึ่งเขา โทรตามตั้งแต่ไม่ใช่โทรตามเขาเรียกอะไร แชทแชท เฟซบุ๊ก มาบอกตั้งแต่วันที่เก้า ย้ำตั้งแต่วันที่เก้าว่าของถึงหรือยังวันที่สิบ ก็ยังย้ำเรื่องเดิมๆว่าให้แกะพร้อมกันวันที่สิบเอ็ดก็ยังย้ำอยู่และโทรมาอีกหนึ่งครั้ง ในไลฟ์ในไลฟ์สดเขาก็เขาก็พิมพ์บอกแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้อ่านแต่เห็นแต่ไม่อ่านเพราะไม่อยากให้มีดราม่าว่าทำไมต้องมาแบบ มาโชว์มาอวดมาอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ save เอฟ ซี เราอะ
อืม
เออ
แล้วก็ save เขานั่นแหละ
ใช่เราก็ save เขานั่นแหละ แล้วพอจบไลฟ์เขาก็โทรมาหาเราว่าเออได้ของหรือยังนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราก็บอกว่าของยังไม่ถึงเขาบอกว่าวันเสาร์อยู่ไหมว่างไหมที่จะรับของ ปันบอกว่าปันไม่อยู่ปันไปกำแพงเออปันปันไปกับพี่มิ้นไปกำแพงเขาก็บอก เขาน่าจะโทรไป complain กับเคอรี่ เออว่าของอ่ะไม่ถึงของไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยของส่งยังไม่ถึงปันสักทีอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วเคอรี่มาส่งวันศุกร์เป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ที่เคอรี่มาส่งวันศุกร์ทั้งทั้งที่รอบส่งมันไม่ถึงหรอก
อืม อืม
เสร็จแล้วเคอรี่ก็โทรมาบอกว่าคุณกวางครับมีพัสดุมาส่ง แล้วเมื่อกี้ คุณกวางโทรไป complain บริษัทใช่ไหม เออเขามาว่าเราว่าเราไป complain เขาว่าเราเราเขาไม่ส่งของให้เรา
อืม
ปันไม่รู้เรื่องเออเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าเราไม่ได้โทรเขาบอกว่าชื่อคุณ เขาแจ้งว่าเป็นชื่อเราว่าที่โทรไป complain ว่าส่งช้าส่งไม่ทันเวลาอะไรประ